สวัสดีค่ะ วันนี้ฉันมีเรื่องสุดตื่นเต้นมาอัปเดตค่ะ แต่ไม่ใช่เรื่องของฉันหรอกนะคะ เป็นเรื่องของนิชา AE สาวเปรี้ยวของบริษัทฉันค่ะ จำได้ไหมเอ่ย ระยะหลังมานี้ ฉันกับนิชาได้ทำงานด้วยกันมากขึ้น ก็เลยสนิทกันมากค่ะ มองจากภายนอก นิชานางจะดูเปรี้ยวๆร้ายๆ แต่จริงๆแล้วนางไม่ได้ร้ายอย่างนั้นหรอกค่ะ ฉันว่ามันเหมือนกับเป็นเกราะภายนอกที่เธอสร้างขึ้นมากกว่า ถ้าทะลุผ่านเกราะนั้นไปได้ เราก็จะได้พบหญิงสาวจิตใจดี รักธรรมชาติ และไม่เคยย่อท้อกับอุปสรรค ตอนนี้ฉันไม่สงสัยเลยว่าทำไมนิชาถึงครองตำแหน่ง AE ที่ทำยอดได้สูงสุดติดต่อกันถึง 5 ปีซ้อน นี่เธอก็เพิ่งปิดจ็อบใหญ่ไป1จ็อบค่ะ จ็อบนี้กว่าจะปิดได้ ใช้เวลาตั้ง 5 เดือน ติดชาร์ต1ใน 5 จ็อบที่ใช้เวลาทำงานนานที่สุดตั้งแต่เปิดออฟฟิศมาเลยล่ะค่ะ ในงานเลี้ยงปิดจ็อบ นิชาประกาศข่าวดีว่าเธอกำลังจะแต่งงาน ฉันได้รู้ข่าวดี ฉันก็ยิ้มแก้มปริยังกับได้เป็นเจ้าสาวเองเลยล่ะค่ะ แต่ละคนก็เดากันไปต่างๆนานา บางคนก็บอกว่าเจ้าบ่าวของเธอน่าจะเป็นนายแบบหนุ่มตาน้ำข้าวที่เธอเคยทานข้าวด้วยที่รูฟท็อปสุดชิค บางคนก็บอกว่าน่าจะเป็นหนุ่มไฮโซทายาทธุรกิจร้อยล้านที่เรียน MBA กับเธอ และก่อนที่จะงงหนักมากไปกว่านี้ นิชาก็รีบเฉลย ว่าเจ้าบ่าวของเธอคือ คุณภากร เจ้าของสวนดอกไม้ที่เชียงใหม่ ลูกค้าจ็อบมหากาพย์ที่เรามาเลี้ยงปิดจ็อบกันวันนี้นั่นเองค่ะ หลังจบงานเลี้ยง ฉันเลยแปลงร่างเป็นชาวสวนเผือก เมาส์มอยกับยายนิชาต่อยายนิชา เหลามาให้หมดเลยนะยะ ไปไงมาไงถึงตกหลุมรักเขาได้ ไหนเธอบอกว่าเขาเยอะ โรคจิต หัวดื้อ ไม่ยอมฟังใครไง อ้อยขวัญ ใครจะไปกำหนดได้ว่าความรักจะเกิดขึ้นตอนไหน เกิดขึ้นกับใครล่ะ ที่เธอพูดก็ถูก เหมือนกลอนเขาว่าไว้ ความเอ่ยความรัก เริ่มสมัครชั้นต้นณหนไหน เริ่มเพาะเหมาะกลางหว่างหัวใจ หรือเริ่มในสมองตรองจงดี ฉันเข้าใจอย่างลึกซึ้งเลยแหละ แต่ฉันก็งงอยู่ดี เธอไปไปมามากรุงเทพกับเชียงใหม่แค่ 2-3 เดือน แล้วก็บอกว่าจะแต่งงาน นี่มันเรื่องเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะ อารมณ์สุนทรี ถ้าคนไม่รู้เนี่ยต้องเข้าใจว่าคนที่จะแต่งงานเป็นเธอไม่ใช่ฉันนั้นเนี่ย แล้วเธอกับคุณผาล่ะ เป็นไงแล้ว เป็นไงอะไรกันล่ะ ก็เป็นเจ้านายกับลูกน้องอย่างที่เห็นเห็นอยู่นี่แหละ เห็นจ้าเห็น ตอนไปบ้านเด็กกำพร้า ฉันเห็นตอนคุณผามองเธอ ตาเขานี่เยิ้มเชียวล่ะ ยิ่งวันเลี้ยงส่งนะ คุณผาเนี่ยเศร้ายังกับหมาหงอยเชียว แหม เธอก็พูดไป พอพอพอยายนิชาเล่าเรื่องของเธอมาเลย ไปไงมาไง ถึงไปตกหลุมรักคุณภากรได้ เล่ามาแบบละเอียดละเอียดเลยนะยะ ก็ตอนฉันไปขายงานครั้งแรก ฉันขายงานกับผู้จัดการที่สำนักงานใหญ่ แล้วทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดี จนถึงวันเซ็นสัญญาก็มีสายโทรเข้ามาหาฉัน เสียงมือถือของนิชาดังขึ้น สวัสดีผมไม่โอเค ใครคะ คุณจะมานั่งเทียนทำงานอย่างนี้ไม่ได้ สถานที่จริงก็ไม่เคยเห็น เรื่องราวก็มีแต่เปลือก หาแก่นสารไม่ได้ คนทำไร่จริงๆไม่ได้ทำอย่างที่คุณนำเสนอหรอกนะ พรุ่งนี้8 โมงเช้าคุณมาพบผมที่ไร่ด้วย อะไรเนี่ย แต่บ้านั่นใคร โทรผิดหรือเปล่า หรือจะเป็นพวกโรคจิต เสียงมือถือของนิชาดังขึ้นอีกครั้ง คุณดนิชาครับ เมื่อกี้คุณภากรโทรหาคุณใช่ไหมครับ นิชาไม่รู้หรอกว่าใคร เขาไม่แนะนำตัว แถมยังรัวใส่อย่างกับปืนกล นั่นแหละครับ คุณภากรเจ้าของบริษัทเราครับ คืออย่างนี้ครับ คุณภากรเนี่ยเพิ่งได้เห็นงานที่คุณนำเสนอมา ก่อนนี้ท่านเข้าป่าไป พวกผมเลยส่งงานให้ท่านพิจารณาไม่ได้ แล้วก็จวนเจียนเวลาเต็มที่ ทีมบริหารที่กรุงเทพได้ตัดสินใจเลือกงานที่คุณณัฐนิชาเสนอมา แต่พอท่านกลับมาดูงาน ท่านก็อยากจะปรับแก้อะไรบางอย่างนะครับ หุยไม่ใช่บางอย่างค่ะ ทุกอย่างเลยค่ะคุณดำรง แล้วยังบอกอีกว่าจะรอเจอนิชาที่ไร่พรุ่งนี้ตอน8 โมง ท่านพูดอย่างนั้นเลยเหรอครับ ค่ะ พูดจบก็วางสายไปเลย ถ้าอย่างนั้นผมรบกวนคุณณัฐนิชาไปรับบีบจากท่านที่ไร่ภูชิตที่เชียงใหม่พรุ่งนี้8 โมงได้ไหมครับ คุณณัฐนิชากลับมาก็น่าจะเซ็นสัญญาได้เลย ส่วนค่าใช้จ่ายในการปรับแก้งานทางเราจะรับผิดชอบเอง ยังไงต้องขออภัยคุณณัฐนิชาด้วยนะครับ นิชาเข้าใจค่ะคุณดำรง ถ้าคุณณัฐนิชาจองตั๋วเรียบร้อยแล้ว รบกวนแจ้งไฟล์บินกับผมมาด้วยนะครับ ผมจะให้คนไปรับที่สนามบิน โอเคค่ะคุณดำรง ขอบคุณนะคะ วางสายปุ๊บ ฉันก็รีบรายงานพี่ฟ้าหัวหน้าฉันทำแผนกวุ่นวายกันไปหมด ทางทีม production เองก็ติดงานอีเวนต์ เลยไปรับ brief กับฉันไม่ได้ งานนี้นิชาก็คงต้องลุยเดี่ยวอีกเช่นเคยค่ะ หลังเตรียมงานถึงดึก เช้ามาฉันก็ต้องรีบถ่อไปสนามบินดอนเมืองให้ทันตี 4พอถึงเชียงใหม่ ฉันก็มองหาป้ายชื่อตัวเอง แต่ก็ไปสะดุดกับหนุ่มผิวเข้มหน้าคมหุ่นบึกเข้าให้ และในมือเขาก็เป็นกระดาษ A4 ที่มีชื่อฉันอยู่ บอกเลยว่าฉันไม่เคยเห็นคนขับรถบริษัทไหนจะหุ่นเสียหน้าปังขนาดนี้ ถึงรถฉันอยากจะกรอกตาเป็นคอระคัง คือรถเป็นรถโฟร์วีลยกสูง แค่ล้อก็สูงถึงเอวฉันแล้ว ที่หนักกว่าคือวันนี้ฉันใส่กระโปรงแคบค่ะ คือก็อยากจะแต่งตัวเรียบร้อยนิดนึง เพราะคิดว่าคุณภากรน่าจะระเบียบจัด แต่งตัวถูกใจน่าจะดีลงานผ่านง่ายขึ้น เฮ้ยแต่ก็พลาดจนได้ คุณช่วยมายืนตรงนี้หน่อยได้ไหม ทำไมเหรอ คือกระโปรงฉันมันแคบแล้วรถก็สูง คุณก็ตัวเล็กเป็นสเมิร์ฟ <laughs> เอ้า นี่คุณว่าฉันเป็นสเมิร์ฟเลยเหรอ สเมิร์ฟก็ตัวเล็กน่ารักดีนะคุณ ค่ะ งั้นฉันรบกวนคุณเสาไฟฟ้ามายืนบังให้หน่อยได้ไหมคะ เนี่ยค่ะตรงนี้เลย เนี่ย แล้วก็หันหน้าออกไปข้างนอกนะ อย่าแอบมองล่ะ <laughs> ได้ครับ พอให้ตาเสาไฟฟ้ามายืนบังกันหวอออกให้ ฉันก็เหนี่ยวประตูรถกับมือจับในรถ แต่ด้วยความที่กระโปรงมันแคบ ทำให้ฉันก้าวพลาดจากบันไดรถ เลยเซจนล้ม โชคดีที่ตาเสาไฟฟ้าหันหลังกลับมารับฉันได้ทัน แล้วฉันก็ตกไปอยู่ในอ้อมแขนของเขา คือเขินก็เขิน อายก็อาย แต่ the show must go on ค่ะ คุณปล่อยฉันได้แล้ว เดี๋ยวฉันจะลองขึ้นรถเองอีกที ไม่ต้องเสียเวลาหรอก ผมอุ้มคุณขึ้นเอง ฉันไม่ทันได้ตอบตกลงหรือปฏิเสธ เขาก็อุ้มฉันขึ้นไปนั่งที่เบาะหลังเป็นที่เรียบร้อย เขาจะรู้ไหมว่าฉันเขินหนักมาก ฉันนั่งเงียบบนรถไปได้พักใหญ่ จนรู้สึกอึดอัด ฉันเลยชวนเขาคุย จะได้เลิกอึดอัดสักที คุยเรื่องเจ้านายเขาละกัน เจ้านายคุณภากรน่ะ เขาเป็นคนยังไงหรอ เป็นคนยังไงหมายถึงอะไรครับ นิสัยยังไง ชอบอะไร ไม่ชอบอะไร ถ้าเดาไม่ผิด ฉันว่าเขาคงจะเป็นคนดุๆใช่ไหม เอ้า ทำไมคุณคิดอย่างนั้นล่ะ คุณเองก็ไม่เคยเจอเขาไม่ใช่หรอ ก็ขนาดไม่เคยเจอ เขายังโวยวายฉันผ่านโทรศัพท์ได้เลย ตัวจริงต้องเป็นคนปีดง่ายแน่ๆ สรุปเขาขี้โมโหหรือเปล่า เท่าที่ผมรู้จักคุณภากร ท่านก็ไม่ได้เป็นคนโมโหอะไรแบบไร้เหตุผลนะ คุณไปทำอะไรให้เขาโกรธหรือเปล่า ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย แค่เข้าใจเรื่องงานไม่ตรงกัน พูดไม่ทันจบ รถก็ส่ายเป็นงูเลื้อย พอจอดรถลงไปดู ก็เห็นว่ายางแบนตัดแต่ไปล้อหนึ่ง นี่สวรรค์แกล้งชัดๆ จบโปรเจกต์เมื่อไหร่ แม่จะไปทำบุญ9วัดเลย คงต้องเปลี่ยนยางก่อนนะครับ คุณภากรนัดฉันไว้8 โมงด้วยสิ พูดจบ เขาก็ก้มลงดูใต้รถ เห็นว่ายางอะไหล่หายไปจากช่องเก็บยาง ยางอะไหล่ไม่มีอย่างนี้ ยังไงก็ไม่ทัน8 โมงแน่ๆ งั้นฉันจะโทรบอกคุณภากร คุณไม่ต้องโทรหรอกครับ ผมบอกท่านไปแล้ว ฉันไม่เห็นคุณจะโทรหาใครเลย ผมส่งข้อความบอกท่านไปนะครับ ท่านทราบแล้ว เดี๋ยวจะมีคนเอายางอะไหล่มาให้เรา ท่านบอกให้ผมพาคุณไปดูดอกไม้ที่ไร่ โอ้เราถึงไร่ภูชิตแล้วเหรอ ไร่อยู่ตรงนั้นครับ โหย ตั้งไกล ไม่ไกลหรอก เดินลัดเนินไปนิดเดียว ฉันจำเป็นต้องเดินตามคนขับรถไป แต่ก็คุ้มนะ เพราะวิวระหว่างทางสวยจับใจเลยล่ะค่ะ จนฉันอดเซลฟี่ไม่ได้ แถมถ่ายวิวมาอีกเพียบ ขนาดยังไม่ถึงไร่ภูชิต บรรยากาศยังดีขนาดนี้ ที่ไร่จะบรรยากาศดีขนาดไหนนะ ยังไงก็ขอให้วันนี้ผ่านไปด้วยดีเถอะ แล้วพบกันค่ะ คุณภากร
สำหรับใครที่สนใจอยากสั่งทำวิดีโอ หรืออยากเป็นสปอนเซอร์วิดีโอลงเพจของเรา สามารถติดต่อได้ที่ 091 021 2124 หรืออีเมลมาที่ poster@minutevideo.com ค่ะ